คุณยายอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง ลูกชาวนาผู้มีฐานะดีจากนครชัยศรี ผู้ไม่เคยเรียนหนังสือหรือวิชาการในทางโลกมาก่อนเลย แต่ด้วยดวงใจที่เด็ดเดี่ยว มุ่งเพียรพยายามปฏิบัติธรรม เพื่อต้องการใช้วิชาธรรมกายไปตามหาพ่อในสัมปรายภพ เพื่อขอขมาในความผิดที่เคยล่วงเกินเมื่อครั้งเป็นเด็ก ท่านตั้งใจปฏิบัติจนประสบผลสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม เป็นที่ชื่นชมของอาจารย์ผู้รื้อฟื้นวิชา คือพระมงคลเทพมุนีถึงกับกล่าวว่า ลูกจันนี้เป็นหนึ่งไม่มีสองหลังจากหลวงพ่อวัดปากน้ำมรณภาพไปแล้ว คุณยายก็ไม่ได้ทิ้งเจตนารมณ์ในอันที่จะถ่ายทอดวิชาธรรมกายไปสู่ชาวโลก แม้จะรู้ตัวว่าไม่รู้หนังสือเลยจะไปสอนใครได้ แต่ด้วยความเชื่อมั่นในธรรมะของพระพุทธองค์ คุณยายไม่ย่อท้อในมันฝึกฝนตนเองและรับหน้าที่เผยแผ่วิชาธรรมกายเรื่อยมามีลูกศิษย์ผู้ใฝ่ธรรมขอเข้ารับการศึกษาจากท่านจำนวนมาก ในที่นี้รวมถึงนักเรียนชัยบูรณ์สุทธิผลจากโรงเรียนสวนกุหลาบ ในเวลาต่อมาก็พารุ่นพี่ รุ่นเพื่อน รุ่นน้องมาฝากตัวเป็นศิษย์มากมาย ทำให้บ้านธรรมประสิทธิ์ที่ใช้เป็นที่ฝึกปฏิบัติธรรมในวัดปากน้ำคับแคบลงถนัดใจ
สมัยแรกๆอ่ะยายก็ไม่ได้คิดจะสร้างวัด อยู่วัดปากน้ำหลวงพ่อธรรมะเนี่ย ท่านก็เรียนอยู่สวนกุหลาบ ท่านก็เดินไปหายาย บอกว่ายายยายอยากจะบวชจังเลย ยายก็บอกว่าคุณเหรอจะบวช ถ้าคุณจะบวชคุณเป็นคุณก็ไปเรียนให้จบปริญญาก่อนจะบวชให้ หลวงพ่อธรรมะก็เข้าเกษตรได้เข้าเกษตรได้ก็ไปเอาหลวงพ่อทัตตะมาอีกคนหนึ่ง หลวงพ่อทัตตะก็โอ้โห วิชาเดรัจฉานเนี่ยนะนี่เรื่องจริงนะ วิชาเดรัจฉานเนี่ยเต็มตัวหมดเลยว่าจะห้ำหั่นสององค์นี่ลงสองคนนี่ได้เกือบตาย
ต่อมา เมื่อท่านชัยบูรณ์ สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้ว ก็เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ จำพรรษาอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งทำให้ท่านได้ศึกษาธรรมะ ที่ละเอียดลึกซึ้ง และได้รับการฝึกฝนอบรมจากคุณยายอย่างดีเยี่ยม เมื่อรวบรวมคณะศิษย์ได้กลุ่มหนึ่งแล้ว ท่านก็ปรารถนาจะขยายวิชาธรรมกายให้กว้างขวางยิ่งขึ้น
ยายกันนึกว่า เอ เราต้องคิดหาแผ่นดินสักแห่งนะฮะ ยายก็คิดได้ ให้คนไปขอแผ่นดิน ขอห้าสิบไร่เขาให้ยกหมดยกให้หมดผืนเลยจ้ะยายก็ส่งหลวงพ่อทัตตะเนี่ยมาก่อนจ้ะมาเฝ้าแผ่นดินนี่ไว้ พอวันเสาร์ยายก็ขึ้นรถมาทุ่งนาเนี่ย ทุกเสาร์ทุกเสาร์มีเป็นทุ่งนานะสร้างวัดใหม่ๆเป็นทุ่งนาเลยไม่มีอะไรเลยเกือบตายก็จะเอาวัดลง ก็จะสร้างวัดได้เหนื่อยจังเลยยายนี่เหนื่อยจังเลยเหนื่อยจนเป็นโรคขาดอาหารนะสมัยแรกๆนะ เช้ามากินข้าวแล้วต้องนั่งธรรมะไปถึงห้าโมงกลางวัน พอห้าโมงกลางวันแล้วก็ ทำไง ลงช่วยเขาปลูกต้นไม้ ห้าโมงเย็น ก็อาบน้ำอาบท่าขึ้นมา นั่งธรรมะไปถึงสี่ทุ่ม ถึงจะได้นอน สมัยนี้คนเขายังไม่ค่อยศรัทธาพระยายนี่ ยังไม่ค่อยศรัทธาพระยายเขาศรัทธายายมาก ยายก็ไปบอกบุญคนนั้นบอกบุญคนนี้ให้เขามาช่วย มาช่วยทางสร้างกุฏิมั่งมาช่วยสร้างครัวมั่ง แล้วก็วางแผนไม่ให้พระเราเนี่ยออกเป็นบาทพระในวัดนี่นะมาใหม่ๆอ่ะ ไม่ให้ออกเป็นบาทจะหุงข้าวเลี้ยง ทำอ่ะแล้วยายอยู่มาอยู่มายายเหนื่อยมากๆเขา ยายก็ไม่มีแรงเดินไม่ไหว แล้วก็เอายายนะไปกุกไปจุฬาหมอจุฬาพวกหมอปลามากวด เขาบอกไม่มีโรคอะไรโรคขาดอาหาร ยายนะทำงานหนักมันมากที่สุดเลย
ด้วยดวงใจที่เด็ดเดี่ยว กล้าแกร่งกว่าเพชร ด้วยปัญญาอันชาญฉลาดของยาย ที่ได้วางกฎระเบียบต่างๆในการบริหารวัด ช่วยปูพื้นฐานให้หมู่คณะเป็นปึกแผ่น และคอยให้กำลังใจแก่ศิษย์มาโดยตลอด ทำให้ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งมาเป็น วัดพระธรรมกาย ที่มีระบบระเบียบที่งดงามยิ่ง เป็นสีสง่าแห่งพระพุทธศาสนา และเป็นที่ตื่นตาตื่นใจแก่ชาวโลกทั้งหลาย